ที่บอกคำฮอนก็แค่ละครหนึ่งซีนเขาหอดบ่เคยอิน
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูน้องยูกิอัดเพลงกันครับ
กับคำว่าฮัก เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนมันโอเวอร์ว่าอาจารย์หนูบ่กล้าเอาออก
เอ่อบ่เป็นคอนแท้ได้ล่ะ
คอนแท้
คอนเทนต์คอนแท้นะเออเป็นคนแท้เด้อ
คอนแท้ มัน โอเวอร์ว่าอาจารย์หนูบ่กล้า
เป็นแค่คอนเทนต์โอ้บ่บ่แตกบ่แตก
โอเคค่ะ
อย่ามันพีกันวะบ่พีกันมาเลยมาเตรียมเสียงเลยเลยลูก
<laughs> บักแคว
ถ้าตอนตอนเห็นแค่ดูไทยมากจาก
บักแคว
จากฝ่ามือ
ตอนสูงเอ่อถอยเก็บฝ่ามือหนึ่งก็ได้
ค่ะ
โอเคครับเป็นแค่คอนเทนต์ บ่
อืม
แม่นคอนแท้ เขาแค่แวะมาตัว
ก็แค่ละครหนึ่งซีนเขาหอดบ่เคยอิน กับคำว่าฮัก
อ๋อพี่แจ็คหลับแล้วเหรอ
เป็นแค่
<laughs> บ่กล้าขึ้นสูง
ก็แค่ละครหนึ่งซีนเขาหอดบ่เคยอิน กับคำว่าฮัก
One two three
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะ
ทั้งทั้งมวลแต่สู้ตอนเจ้าบ่ได้
ท่านซี อีโอ ครับผม
ไปได้ไปได้
เป็นยังไงแบบ เล่นเล่นฟีดดูบ้าง
ฟิลเตอร์ไม่มีด้วยนะครับกล้องนี้
ซีนเขาหอดบ่เคยอิน
เป็นยังไงภาพ
สวยครับผมสวยครับ
กับคำ
เหมาะสมกับการเป็น ซี อี โอ อุ้มรักครับผม
เหมาะสมเลย
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นโอ้อาจารย์
สูงแล้ว กินน้ำกันลูกกินน้ำกัน มันสิวางยากอยู่ท่านผม
ตาย
ทำปากเพี้ยนนี่เอาปานนี้เลยมันยัง
สู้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 
ยังทะลุหัวใจเด้ มันต้องสูง ทางหัวใจเลย
แต่ขนาดว่าสมบูรณ์แบบแม่แม่ก็ให้แล้วได้ไรนั่น
โน่ดิ
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องไปดู
เออ
อ่าตอนที่เขาลงแล้ว จะได้ให้ประเดิม
โอเคพร้อมยังครับมา
บ่เคยอิน
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะแม่
กับคำ
บล็อก
เป็นไรไม่รู้
ปัดเลย
อ๋อนี่ไงมีขึ้นแล้ว
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้
สวัสดีทุกคนนะครับผมมาดูน้องยูกิกันนะครับ
เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์
ลองหลบบ่ เขาแค่แว่ลองหลบบ่เนาะ หนูลูกเขาแค่แว่อย่าหลบบ่ลองหลบบ่เนาะ
เขาแค่แวะมาตัว
เขาแค่แว่มาตัวนะ
เขาแค่แวะมาตัว
ดีกว่าไปเบิ่งเบิ่งสมมุติเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินกว่า มาแค่คอนเทนต์ไม่ได้มันสิสูงยังไง ปึ๊บ
สิ่งเขาหอดบ่
ตามคนนี้บ่ได้
ถ้าต่ำกว่านี้ตั้งหน้ากับบ่ม่วน
เคยอินกับคำว่าฮัก เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคอนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนเพ้อ moment ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
โอเคเดี๋ยวฟังนะ อาจารย์อยากให้ลบหมอนี้มันยังเสียมวนเดี๋ยวนะ เปิดฟังใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวลองฟังดูครับ
คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนเพ้อโมเมนต์
โอเคนะฟังแป๊บ
เป็นแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น
เนี่ย ของลบดีกว่าลูก
สร้างเอ็น
ของของเล่นลบดีกว่า
ค่ะ
เป็นแค่คอนเทนต์ ของของเล่นนี่ลบดีกว่าเด้อของของเล่นนี่เด้อ ลงมาเพิ่นเอาไหมเลย ไม่ไม่ไม่ ที่ดีอยู่
บ่เคยอินกับคำว่าฮัก
เป็นกำลังใจให้น้องยูกิกันครับทุกคน เพลงใหม่ล่าสุดครับ แค่คอนเทนต์เร็วๆนี้
เป็นแค่
เอ้ยเอาไหมไหม เออ
บ่เคยอินกับคำว่าฮัก
โอ้
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนเพ้อ moment ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
อันนี้ดีอันนี้ดีเลยล่ะแต่ว่าบัดขึ้นบ่บ่ปานใดแต่หลังๆอ่ะดีเดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้เดี๋ยวค่อยกลับนึงได้หนู
ค่ะ
ไป โอเค กินน้ำกินน้ำขอน้ำ
เนี่ยจิบน้ำจิบน้ำคอชุ่มชุ่ม
ให้เห็นรูปเป็นว่านี่ดิ
เล่นมันกว้างในเพลงปราบเซียนนี่นี่ต่ำกับต่ำสูงกับสูงครับนี่
ว่าเล่นไหม
<laughs> ไดนามิกสุดๆ
มันต่ำกับต่ำครับเลย
กราบโดดแห้ง
สูงกับสูงจามันโดด
กราบโดดแห้ง
เล่นมันกว้างเนี่ยไป เออ
กับคำว่าฮัก
ไอ้สัส
One
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่
ลองไปดูเอาทั้งไหนเอาทั้งไหนมาใส่
บ่
อันนี้ทั้งไหน อันนี้ละ
เป็นแค่คอนเทนต์
ร้องยากนะครับเพลงนี้ครับผม
บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น
แค่มาตัวแค่คอนเทนต์เขาแค่มาตัวอันนี้เอาไว้แหละนะเป็นแค่คอนเทนต์ เขาแค่แค่มาตัว
ถือแป๊บนึง เอาสายชาร์จ
ขอฟังแป๊บ
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเพียงจนพา moment ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
ฟังเลยครับ คอนเทนต์ใช่ไหมเธออะไรนะ
เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
เออเออเออมันต่ำใจตึกตึก
เป็นแค่คน
ตรงเข้าใจถูกใช่ไหมเธอเนี่ยบ่ต้องเอื้อนกันได้หรอกทิมเสียงไปเลย
เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
เธอ
เธอ
เออแล้วก็เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำเนี่ยขอร่มเดียว
เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
หายใจเลยเข้าใจถูกใช่ไหมเธอร้อยหายใจแล้วก็เป็นแค่คอนเทน
เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
ต์ที่เธอทำโอเค อ่ะขอรอบหนึ่งครับ เอาไทย โอเคเดี๋ยวลองตามมานะ โอเคครับ
Engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนพา moment ที่ฮักว่า เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอ
ไม้ ไม้เง่ากันยังไงลูกเข้าใจถูกใช่ไหมเธอมันก็คือป๊อปจังหน่อยเข้าใจถูกใช่ไหมเธอกึ่งสตริงนะ
ใช่ไหมเธอ เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
เออเธอว่าอย่างเงี้ยเด้อเข้าใจถูกใช่ไหมเธอเป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำนะ
ค่ะ
มา ทำเลยจ้า
ต้องเจ็บเคียงจนพา moment ที่หาเบอ เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์
เธอยาวไปนิดนึงลูกมาใหม่นะ
เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
เออพอเลยทำนี่
เจ็บเคียงจนพาโมเมนต์ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
โอเคขอฟังครับ ประมาณนี้
เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
ขอฟังหน่อยครับ เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
เออเออ
จนพาโมเมนต์ที่ฮักเวอ
เออสรุปเพลงช้าหรือเพลงเร็วมันเต้นเนี่ย
ร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
วิธีวิธีการลองถึงแล้ว อีลาลองแบบนี้ล่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยใส่อารมณ์มันก็มันคนละเสียง
ค่ะ
มันคนละเสียงกับกับอันแรกใส่อารมณ์เข้าไปนิดนิดนึงเข้าใจถูกใช่ไหมเธออ่า อันนี้มันอยากมันอยากแห้งโหดจักหน่อยตามมาไหมได้ลูก
จริง ต้องเจ็บเคียงจนพาโมเมนต์ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
นิดนึงครับนิดนึงเข้าใจถูกใช่ไหมเธอขอฟังหน่อย
โมเมนต์ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ
คนละเสียง
เป็นแค่คอนเทนต์
แบบนี้แหละแต่เป็นคนละเสียง
เมียง
เออเป็นคนละเสียงโอเคเอาแบบนี้แหละมาขอรอบนึงครับ
คู่จินบ่ แม่นคู่จริง ต้องเจ็บเคียงจนพาโมเมนต์ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
แต่ว่าเป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำเนี่ยเอา โอเคขอเราลูกแข็งไปนิดนึงแต่เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำเนี่ยได้แล้ว เหลือแต่เนี่ย
ไหมเธอ
มันจึงบอกมันจึงบอกมันจึงบอก
อ่ะ
บันเทิงบันแท่งไปเลยนะ เข้าใจถูกใช่ไหมเธอเนี่ยนะ โอเค โอเคครับ
ต้องเจ็บเคียงจนพาโมเมนต์ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
ท่านแม่ โอเคขอรอบนึงลูก แป๊บนึง ครับผมมาขอรอบนึงนะ มันมันติดระบบมันแล้วระบบอีกทุกอย่างแล้ว
แรงมาก
ก่อนนี้
จนเพ้อโมเมนต์ที่ฮักเบอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
เอานี่เอานี่ครับ
เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์
เอาอย่างนี้เก็บตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว อาจารย์ขอเย่ามาจะแหลกได้ด้วยป่ะเนี่ย
จ้ะ
พังแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูลองนึกภาพก่อนถ้าสมมติมา
แบบนี้แหละแต่มันก็ละเสียงซื้อมันบานนี้นี่เขาสีแก่เลยลองเย่ามาจะปิดเลยจะบุกแหลกไปเลย แต่ตอนตอนตอนแหลกเลยเด้อเขาสิเก็บเย่าเลยเด้อไปเดี๋ยวสิมาเลือกเอา โอเคครับสักครู่นะ โอเคครับ
ซีนเขาหอดบ่เค
ตามมาจ้า
ยอิน กับคำว่าฮัก เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนเพ้อ moment ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
เอาตัวนี้กัน นี่บัตรขึ้นบ่อันไหนไปไหนเสียไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเขาส่งให้เพิ่นเลือกเอาได้หลายแท็กเลยเนาะ กำไฟล์เพิ่นเสียนอีดิต ขอเก็บไว้หนึ่งแท็กอ่ากันบูดกันบูดท่อนฮุกนี่แหละส่งสีดีอยู่มันดีขึ้นเรื่อยๆไหมก็มันเก่า ซ้อมมื้อคืนเนาะไม่จะวางไหน <laughs> นะ
ซีนเขาหอดบ่เคยอิน กับคำว่าฮัก
One two
เป็นแค่คอนเทนต์บ่ แม่นคนแท้เขาแค่แวะมาตัวเป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอเป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริงต้องเจ็บเคียงจนพา moment ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
ข้างบนนี่แกว่งเลยเนาะ โอเคเอาอะไรก่อน
แขวนทำล่า
เอาเขาเอาสองสิ่งนี้ไปจันไม่คิดเหลือเนาะ
อืม
อันนี้เขาเลย
ใหญ่ที่เหมือน
หืม
หืม
แต่ว่าบ่
อุ้มรักทำงาน
เอา
อะไรนะเดี๋ยว
มี
ปวดท้องเลยนั่น
<laughs>
แม่น้องปวดท้องอุ้มรักทำงาน
ไปแม่เขาน้ำ
เอาเขาก็ลูกโอเค นึกว่ายังต้องเกี่ยวกับตรงนั้น
<laughs> มีอุ้มรักทำงาน โอ้
เลยเนาะนี่เนาะ
กินกาแฟอุ้มรักมาครับยังไงครับผมคุณซีอีโอครับ คุณทำคุณทำให้ศิลปินผมอุ้มรักทำงานนะครับ
ค่ะก็คือมัน อยู่ในช่วงของ
แต่น้องเรือ
มันจะกินข้าวเข้าไปไหม
มันห้ามไม่ได้ครับผม
มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
สุดวิสัยเวอร์
อัดเพลงอยู่กับกวน
เออ ของเขาดีจริงๆนะครับผม
มากค่ะ
อ่าสองคนนี้ทำอะไรกันครับผม เอาเฮ้ยอะไรสดด้วย <laughs> Fighting ยูกิจัง ตอนนี้ยูกิจังกำลังไป fighting อยู่ในห้องน้ำนะครับผม <laughs> ไปสู้กับอุ้มรักอยู่นะครับตอนนี้
พอดีเลยเนาะทำงาน
ทุกคำตำตึกหัวใจมาก รักเดียวเด้อ เป็นแค่คอนเทนต์ บ่แม่นคอนแท้
คุณคุณลองได้ปะ
เอาติดหูได้เหรอพี่นั่น
เขาแว่มาตัวสิเนาะ
เขาแค่แวะมาตัว
แว่ความนี้ต้องแว่
เออต้องแวะใช่ไหม
แว่นี้ใส่เวลาดุนกว่าแว่เด้
อ๋อ
แว่นี่คือปึ๊บเดียวไปแล้ว
อ่า และนี่คือ คนประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมานะครับผม
อันนี้คือ อันนี้คือเจ้าของคอนเทนต์ค่ะ
เออเจ้าของเจ้าของคอนเทนต์นะครับคนนี้ครับผม
ถือตัวลง
นี่นะครับ เจ้าของคอนเทนต์นะครับ
นี่แหละค่ะ
เนี่ยว่าเป็นคอนเทนต์กับตรงคอนเวิร์ตเด้ตัวนั้น
อ่า
สุดท้ายได้ใส่เพิ่นเลย
นั่น
คอนเวิร์ตคอนเทนต์
เออ
เป็นแค่คอนเทนต์ บ่แม่นคนแท้ เขาแค่แวะมาตัว
เดี๋ยวมาม่า
เป็นแค่คอนเทนต์ ของเล่น ทุกคนตอนนี้เรากำลังรอน้อง ไปทำธุระส่วนตัวสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่อยขึ้นไล่อีกกันเลยแม่
<laughs>
ไล่กันได้แม่เอ้ย
เอามันสีไลายไรเดี๋ยวคนสีงงนะแม่
พี่คิดว่าน้องว่ะ แต่เอาวิเดีย
โอเคครับแม่แม่ถ้ากันเดี๋ยวมาไลฟ์อีกรอบแล้วกันนะครับ
นะครับมีคนฝาก
เดี๋ยวรอน้องมาอีกรอบนะครับผม
เดี๋ยวไปไลฟ์ช่วงที่มันแบบ
เดี๋ยวไลฟ์อีกทีตอนตอนที่น้องใกล้เสร็จเลยดีกว่าเนาะแม่จะได้แบบว่าแม่แม่จะได้ฟังแบบว่า
อืมแม่ จะได้ลุ้นจะได้ลุ้น
อ่าจะได้ฟังแบบเต็มเต็ม
เดี๋ยวมื้อแรกสิตัดลง TikTok ให้เบิ่งก่อน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเตรียมเตรียมไปตามบ้านดำนะครับผมต่อต่อนะครับ
เตรียมไปตามนะคะที่ต่ออาจารย์นันที่ตตอช่องตตออาจารย์
เดี๋ยวจะไปเพราะว่าเราพูดชื่อแอปเต็มไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์เราอันนี้
แม่นบ่ ผมก็บ่รู้เลยไอ้บ่รู้นี่
โอ้ยของแม่ทั้ง
<laughs> ใช่ไหมเพื่อน
ขายอันกาแฟทั้ง
เออเออ
ตะกร้าบินทั้งช่องสิบิน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตากล้องเราก็เตรียมแล้วใช่ไหมครับผม เออ เตรียม
เตรียมนอน
เตรียมนอน เตรียมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เก๊กฮวย <laughs> ยังไงครับ ซี อี โอ อุ้มรักมีอะไรจะฝากไหมครับผม
ฝากด้วยนะคะเขาอ่าสำหรับใครถามเรื่องอ่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านฟ้าเข้าไป ว าย เค เค นะคะผู้ใดสั่ง ผมไม่ใช่ยังคือเก่าแต่ว่าถ้าเริ่มเจอตะกร้าพันธมิตรของเราในอุ้มรักช็อปก็คือจิ้มได้เลยค่ะมีอะไรก็จิ้มได้เลย
ครับผม
อาจจะเป็นถ้าคุณบอลขึ้นไลน์ก็ของคุณบอลคุณเฟิร์ส อ่าของน้องยูตะกร้าบินค่ะตะกร้าไม่รู้อยู่ไม่รู้กลับมาหรือยังของแม่
อืม
น้ำน้ำด้วยครับเนี่ย
บินอีกรอบเมื่อคืนนี้ค่ะ
มาได้ไม่ถึงวันครับผม
มาไม่ถึงวันค่ะเป็นคนปากก็ค่อยดีเวลาอะไรอย่างคือแบบตะกร้าชอบบินหนีค่ะ
พูดเราเราก็พูดแบบไม่ได้ระวังไงเนาะแม่แบบ feel ไม่รู้ว่าห้ามคำอะไรบ้างใช่
เราเรียลลิตี้สูงไง คนที่เรียลลิตี้มากๆเนี่ยคนที่ไม่ระวังปากเนี่ยเดี๋ยวไปไลฟ์ในต่อต่อค่ะ
<laughs>
ดิฉันผิดกฎเยอะทุกช่องทุกแพลตฟอร์มเลยคือแบบ
หัวซื่อๆอยู่
คำที่ห้ามคือเรารวบหมดเลยครับ
รวบตึงไว้ที่ที่เดียวค่ะเมื่อกี้นี่ไลฟ์มายัง ยังด่ามันยังนันฉ่ำเลยค่ะ
<laughs>
ที่คนเขามาป่วน
อ่า
ที่จริงมันไม่ป่วนนะ
มาแล้วมาแล้วเป็นจั่งใดอุ้มรักทำงาน <laughs> ฟาดหุ่น
ต้องหุ่นอย่างนี้ค่ะ
หุ่นคือ เสียแท้
ยืนดีๆยืนเบื้องหุ่นดีๆแต่รัดรูปหน่อยนะคะแม่แม่อย่าอย่าว่ากันเด้อ
ฟาดหุ่นคือเสียแท้ เอลเอสมาก เอลเอสเวอร์
เล็กน้อยๆแม่แม่แม่ห่วงกันเนี่ย
บ่เห็นดอกแม่
เออ เอล เอส เอส มาก
หันหลังสิคะ
เบอร์
ทำอะไรนี่
เอาไลฟ์สด
แล้วเนี่ยไหน
หันหลัง
ไลฟ์ใน Facebook
หันหลัง
เก็บลิขสิทธิ์ค่ะมา
เอาแรงมากอย่าเฝ้าเก็บเพลงยังบ่ทันออกอยู่เอา
เรียกว่า โชว์นะคะดูข้างหลังหน่อยค่ะ
ป๊า
ดูหุ่นไม่พอ
ดสวดทรงองค์เอวเวอร์
สะโพกขนาดนี้
เฮ้ยดีๆเบิ้งดีๆ
เซ็กซี่ขนาดไหน
เบิ้งดีๆกาแฟอยู่ไหน
เอากาแฟอยู่ไหนแม่
ไม่มี
ไทยเหรอ
เอา เราเราไม่ได้พกมานะแม่แม่ไม่พกใส่กระเป๋ามาด้วยเนี่ย
อยู่บนรถไง
แยะแยะแยะ
ใช่
อ่าจ้าเอ๋จ้าเอ๋
มานี่มานี่มานี่เลย
น้องน้อยน้องน้อย
นี่ครับก่อน นี่ครับก่อนลูก
เจ้าของเราอาจารย์
เออ
ห้าเดือนครับ
โอ
เบ้าเก่งที่เบ้า
สวัสดีครับก่อน
้
เก่งแล้ววะนี่แม่
เออจะพูดเก่งแล้วนะ
หลายคือเบ้าเบ้าเป็นแล้ว
ตั้งนานมาแล้ว
อีกสักหน่อยก็บ่นพ่อแล้วนะ <laughs>
เออแต่
คือพอ
ไปละ
ก็คือทั้งพอทั้งเมีย
อ๋ออายเจ้ากัน
เดี๋ยวเรามาไลฟ์ใหม่นะครับแม่แม่ทุกคนครับผมเดี๋ยวรอน้องอัดใกล้เสร็จเดี๋ยวเรามาไลฟ์อีกทีนึงนะครับแม่แม่จะได้ฟังแบบ
คุณยูนาอย่าเสียงดังมันเข้าไมค์
เต็มเต็มเพลงนะครับผมโอเค
ว่าให้แล้วค่ะ
เขาว่าให้ผมแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์แล้วนะครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับอย่าลืมสั่งซื้อกาแฟอุ้มรักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บไปแล้ว
รักหลัก